ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ทีมงานสีพุทธครับ พี่ต้นครับ
โอ้ยบักนี่
อันใส่ไม่ใช่ตันครับวันนี้ครับ บอกแล้วเลยครับบอกผมมัน
กล่องนี่หนีอะไรกันหนีกล่อง
มาทีมงานมาตรฐานเพิ่นครับนี่ครับ นี่หัวหน้าร้านครับผม วันนี้มีรัดเที่ยวครับวันนี้
มีสอง
สองเที่ยวครับ คิวเลือกบาทครับผม นี่หัวหน้าเขียดครับตอนนี้หัวหน้าเขียดครับป๋าสันครับ
ผมมีความพอใจว่าจะจอดโดนเนี่ยไหน
โอ้เดี๋ยวพบปะพี่น้องประชาชนเท่าเนาะ
แม่น
พอได้บอกได้จ้ากัน
แม่น
อันนี้ประธานโรงเหล่าครับ ขนาดส่วนมันนี้เมาปะครับ โอ้ย ผมจะเสียบแล้วกินก่อน อันนี้ น้องพี่เบิ้มครับ บ้า กินแล้วรู้สึกยังไงครับ
โอ้ยคือเก่า คือเก่า
รู้สึกบายใจอยู่ป่ะ
เอ้ย
แม่นครับอันนี้รถพ่อใหญ่เมียงามครับอบต.ช่วยบ้านยังก็หน้าสมบูรณ์ครับ พ่อใหญ่เมียงาม ครับแล้วลงมาแล้วครับผม
ยังสัมผัส
เดี๋ยวจะหน่อยก็สิสัมภาษณ์เพิ่นครับผมเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ราชการ ของตำบลคำคางครับเขตดูแลของเพิ่นตัว ครับผมประชุมบ่ค่อยผมเรื่องไม่ได้ดอกถามมันก่อน
การที่ประชุมมีหนังสือมา
เป็นจังไดอัน เหตุการณ์บ้านเมืองครับตอนนี้สถานการณ์
ปกติ
ปกติป่ะครับ
ปกกล่อง เฮ็ดได้เลย
บ่เฮาสิได้เสนอทั้ง พ่อใหญ่ประยุทธ์เพิ่นนะเป็นจังได
โอ้เขาบ่ออกง่ายดอก
บ่ พี่ต้นขอมือนะครับ สองโอ้ยมีอันเดียว
เอาเดินหน้าก่อนนะขอเอา ภูเขาโอ้ย เอาสีภูเขา